Are you ready?
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมตูมตามนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวธงกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่ห่างหายไปนานเลยนะครับ เพราะว่า เนื่องจากเรายังคิดคอนเทนต์ยังไม่ออกสักเท่าไหร่นะครับ ก็ช่วงนี้เราก็ขี้เกียจนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ต้อง ห่างหายไปนานเลยนะครับ ต้องขอโทษจริง ๆ นะครับ ผมก็ ช่วงนี้ผมติดเรียนแล้วก็สอบกลางภาคด้วยนะครับ แต่ว่าสอบกลางภาคของผมเสร็จแล้วนะครับ ก็โรงเรียนอื่นสอบยังก็อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเข้าเรื่องของเรากันเลยนะครับ ก็วันนี้มีธง สองผืนจากน้องชายนะครับ มีสองผืนนะครับ ซื้อจากคลังวิทยานะครับ ใน แห่งเมืองราชบุรีนะครับผมก็ เราจะมารีวิวธงผืนนี้ก่อนนะครับ คือธง นี่นะครับ ที่ผมตามหาเป็นยาวนานเลยครับ ที่ธงเก่าซื้อแล้วหายากนะครับ ผมก็เลยให้ น้องชายเนี่ย เอามาให้นะครับ นี่นะครับ ก็ ธง นี่เลยนะครับธงมวกนะครับ เป็นลายพิมพ์แดงนะครับ ซึ่ง ธงนี้นะครับ เป็นธง ที่พระองค์ พระอิสริยยศดำรงตำแหน่ง ขณะนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช มหาวชิราลงกรณ สยาม มกุราชกุมาร นะครับ เป็นองค์ที่3ของแห่ง รัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งก่อนที่จะเป็นทรงเป็นพระมหากษัตริย์นะครับ แห่งรัชกาลที่10นะครับ หรือก่อน ทรงจะขึ้นครองราชย์นะครับเป็นพระมหากษัตริย์ องค์ที่10นะครับ ซึ่งเป็นธงหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้คือเบอร์8นะครับซื้อจากร้านคลังพิยานะครับผม ก็ ธงก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูส่วนประกอบของธงนะครับ ก็ มีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ ส่วนประกอบของธงก็ มี หลายๆอย่างนะ ก็ มีพระรามาธิไทยย่อมกวนะครับ แล้วก็ใต้ตาจักรีนะครับส่วนด้านบนนี้คือ พระอนุชา มงกุฎนะครับ แล้วก็มีความหมายว่า ขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์นะครับ ในเมื่อขณะนั้นนะครับ นะครับก็ ผืนนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาดูผืนต่อไปนะฮะอย่าพึ่งเดี๋ยวก่อนนะฮะ แต่ว่าเราตรงนี้นะครับก็มีตะขอขาดนิดนึงนะฮะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าเราต้องหาอะไรที่ยึดไว้นะครับเสาธงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผืนต่อไปกันดีกว่านะครับ นี่ เราจะกางให้เขาดูเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ตาสัญลักษณ์ นะครับซึ่งเป็นธง สีส้มนะครับ เป็นธงของ สมเด็จ พระสังฆราชกรมหลวง วชิรญาณสังวรนะครับ หรือสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่19นะครับ องค์เก่า นะครับผม ก็ ประสูติที่ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ประสูติเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2456 นะครับ ประสูติในเมื่อสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับผม ก็ ธงนี้เป็นธง ของ แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เราต้องหาข้อมูล นิดนึงนะฮะ พระนามย่อ มีย่อหญิงแล้วก็สอเสือสองตัวนะครับ แล้วก็ย่อจากสมเด็จพระ ญาณสาวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหา สังฆปนายกนะครับ ซึ่งตัวยอหญิงเป็นตัวสอสีฟ้า หมายถึงวันประสูติคือวันศุกร์ ตัวอักษรสีขาวหมายถึงความ ทรงบริสุทธิ์วิเศษ เป็นสีสุภาพมงคลใน บวรพระพุทธศาสนา สอเสือเป็น ความหมายของทรงเป็น สกลมหาสังฆปรินายก นะครับผม แล้วก็ มีตัวสแล้วก็ ยสส อยู่ภายใต้เศวตฉัตร3ชั้น นะครับ อันเป็นเครื่องยศ สมณศักดิ์ สำหรับสมเด็จพระสังฆราชนะครับผม แล้วก็ มีอักษรพระนามและฉัตรอยู่ภายในมณฑลประภาคือรัศมีพระเจ้า ความหมาย ทรงผู้เป็น ผู้ปราศจากจากมลทินนะครับ สืบวงพระชินศรี บรมศาสดา มีรูปช้างอัยรา วันตชู ครอบรัศมีมณฑลอยู่ ทรงดำรงตำแหน่ง สมเด็จพระสังฆราช แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และเป็นองค์ทรงเป็นองค์ที่ 19 หมายถึง ทรงอุบัติในสกุลคชวัตร ใต้ รูปช้าง อายราวัตมีเลขมงคล100หมายถึง ทรงเจริญ พระชันษายืนยาวนานกว่าสมเด็จพระสังฆราชองค์อื่น และล่างสุดเป็นผูกแพแถบ สีหงชาติ หรือสีชมพูขอบสลิปทองปลายทั้งสองเป็นช่อกนก ข้อความสีทองเขียนว่าการฉลองพระชันษา 3 ตุลาคม 2556 ปลายแพแถบ ข้างขวาของตราสัญลักษณ์เขียนว่า 2456 เป็นปี ประสูติของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 นะครับ ก็ หน้าตาธงจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็ ขออภัยที่คลิปมันยาวนะ แต่ว่าเราพยายามให้มันกระชับนะครับผม หรือว่าอาจจะขี้เกียจตัดต่อก็ คือเราไม่ขี้เกียจขนาดนั้นหรอก คือเราตัดต่อมั่งไม่ตัดต่อมั่งก็แล้วแต่ผมนะครับ แต่ว่า ตัดต่อเถอะ เดี๋ยวจะได้มีคลิปคุณภาพที่ดีนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร มีพระนามเดิมว่าเจริญคชวัฒน์นะครับ หรือบอกไปนะครับ ไม่รู้ว่าบอกไปยัง ก็ ในเกมนี้ผมบอกไปแล้วนะครับ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม